ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ ใต้ร่มกาสาวพัสตร์ โดยสุชีโว ภิกขุ บทที่สาม พระพุทธโอวาท ณ วันที่มารดาขององคุลิมานออกตามหาบุตร และเป็นวันเดียวกับที่องคุลิมานกำลังแสวงหาบุคคลผู้ครบจำนวนพัน ซึ่งตนพึงฆ่านั้น เวลาใกล้รุ่งเป็นเวลาที่ชาวโลกผู้ตรากตรำทำงานมาตลอดกลางวัน กำลังหลับสนิท ฝนซึ่งตกพรำมาแต่ต้นมัชฌิมยามเพิ่งขาดเม็ด เหลือหยาดค้างบนใบไม้บ้าง เมื่อลมพัดก็หล่นพลูลงสู่พื้นเป็นประกาย เพราะต้องแสงสลัวแห่งดวงจันทร์ อากาศเย็นเยียบ แต่สิ่งเหล่านี้มิได้ทำให้ภิกษุทั้งหลายในเชตวนารามที่เป็นเสขะ รู้สึกท้อแท้ย่อหย่อนในการลุกขึ้นเจริญสมณธรรม และที่เป็นอเสขะพากันละเลยความเป็นผู้ยับยั้งอยู่ในวิหารธรรม ตลอดยามสุดท้ายแห่งราตรี บางท่านก็เดินจงกรม กำหนดหัวข้อกรรมฐาน บางท่านก็นั่งสำรวมใจ ตั้งสติกำหนดลม อัสสาสะ ปัสสาสะ และบางท่านที่ได้บรรพชาอุปสมบทแล้วไม่นาน ก็สาธยายข้อวัตรและพระพุทธโอวาทเบื้องต้น ซึ่งพระอุปัชฌายะอาจารย์แนะนำด้วยเสียงเบาๆ เกรงจะเป็นที่รำคาญแห่งภิกษุอื่น เวลาเดียวกันนี้สมเด็จพระผู้มีพระภาคประทับนั่งขัดสมาธิอยู่ในพระคันธกุฎี ตรวจดูสัตว์โลกที่พระองค์พึงเสด็จไปโปรด ก็ทรงทราบด้วยพระญาณว่า โจรองคุลิมานกำลังแสวงหาบุคคลผู้ครบพัน เพื่อฆ่าแล้วตัดนิ้วมือไป หากเรารีบไปให้ทัน ความสวัสดีก็จะมีแก่องคุลิมานนั้น เขายืนฟังคำสอนของเราในป่านั่นแล จะกลับใจรู้สึกผิดชอบแล้วขอบวช เมื่อบวชแล้วไม่นานก็จะทำให้แจ้งซึ่งอภิญญาหก ถ้าเราไม่ไป องคุลิมานพบมารดาของตน ซึ่งกำลังตามหา และจำไม่ได้เพราะมีหัวใจฟั่นเฟือนไป อันเนื่องจากลำบากตรากตรำในการนอนการกินในป่า มาเป็นเวลานาน ถ้าประทุษร้ายมารดาถึงแก่ชีวิต ก็จะเป็นผู้ที่กลับตัวไม่ได้อีกต่อไป แม้ไฉนเราพึงสงเคราะห์องคุลิมานนั้น ให้เป็นผู้มีความสวัสดี ครั้นในเวลาเช้าทรงถือบาตรครองจีวรเข้าสู่หมู่บ้านเพื่อบิณฑบาต กลับมาเสวยเสร็จแล้ว แจ้งให้ภิกษุทั้งหลายทราบความที่พระองค์จะเสด็จจาริกไปสู่ชนบทชั่วคราว เพื่อโปรดเวไนยสัตว์ และในการเสด็จครั้งนี้มิได้นำพระภิกษุอื่นไปด้วย พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงดำเนินด้วยพระบาทไปยังทิศที่องคุลิมานกำลังเดินมา ตลอดทางที่ผ่านไปพบคนเลี้ยงโค คนเลี้ยงแกะ และชาวนา มีท่าทางตื่นเต้นรีบเดินเข้ามา บางก็กระซิบกระซาบ บ้างก็ละล่ำละลักบอกว่า ท่านสมณะ ท่านอย่าเพิ่งไป โจรองคุลิมานมันอยู่ทางนั้น มันเป็นคนดุร้าย มีมือชุ่มด้วยโลหิต มันฆ่าฟันคนแล้วตัดนิ้วร้อยเป็นพวง ใครเดินผ่านทางมันเป็นถูกฆ่าตายสิ้น จงหลีกไปเสียทางอื่นเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงอาการขอบใจต่อผู้หวังดีเหล่านี้ แต่ไม่ได้ตรัสค้านหรือเห็นดีด้วยประการใด คงเสด็จไปข้างหน้าตามปกติ และได้พบชาวนาบ้าง คนเลี้ยงแกะบ้าง คนเลี้ยงโคบ้างในระหว่างทางอีก ก็ได้รับคำห้ามปรามแนะนำมิให้เสด็จไปดังกล่าวแล้วข้างต้น แม้จะหลายครั้งหลายหน ก็หาทำให้พระผู้มีพระภาคเสด็จเลี่ยงไปทางอื่นไม่ จนกระทั่งองคุลิมานซึ่งอยู่ริมทาง แลเห็นพระองค์เสด็จมาแต่ไกล ก็นึกประหลาดใจว่า อัศจรรย์จริง ทางนี้อย่าว่าแต่คนคนเดียวเลย ตั้งสามสิบหรือสี่สิบคนก็ไม่มีใครเดินมา เพราะกลัวว่าจะถูกฆ่า แต่พระรูปนี้เดินมาผู้เดียวแท้ๆ ไม่มีเพื่อนเลย หรือจะมาข่มเหงเรา ถ้าเช่นนั้นเราก็จะต้องฆ่าเสียก่อน คิดเช่นนั้นแล้วองคุลิมานก็เตรียมตัวคว้าดาบสะพายธนู คอยให้พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จผ่านแล้ว จึงเดินสะกดรอยตามไปเงียบๆข้างหลัง ครั้นเห็นว่าจะไปไม่ทัน จึงเร่งฝีเท้าหนักขึ้น ในที่สุดถึงกับวิ่งก็ไม่สามารถตามให้ทันพระผู้มีพระภาค ผู้เสด็จดำเนินไปตามปกติได้ องคุลิมานรู้สึกอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่ง วิ่งพลางคิดพลางไปว่า แปลกจริง แต่ก่อนมาเราเคยมีฝีเท้าเร็วยิ่งนัก สามารถวิ่งขับช้างม้าหรือรถให้ทันได้ดังประสงค์ พระรูปนี้ก็เดินเรื่อยไปตามปกติ ทำไมเราถึงกับวิ่งขับแล้วก็ยังไม่ทัน ถ้าเราเรียกให้หยุดแล้วถามดู บางทีจะทราบเรื่องอะไรได้บ้าง แล้วองคุลิมานก็หยุดวิ่ง ตะโกนไปว่า หยุดก่อนพระ มีเสียงตอบมาว่า เราน่ะหยุดแล้วองคุลิมาน ท่านต่างหากยังไม่หยุด ท่านจงหยุดสิ องคุลิมานคิดในใจว่า พระพวกสักยบุตรเหล่านี้เป็นคนพูดจริง ปฏิญาณจริง แต่ทำไมเดินไปเรื่อยๆ จึงกล่าวว่าเราน่ะหยุดแล้วองคุลิมาน ท่านต่างหากยังไม่หยุด ท่านจงหยุดสิ เราจะต้องถามความข้อนี้ดู แล้วจึงถามขึ้นว่า พระ ท่านเดินไปอยู่ แต่กล่าวว่าเราหยุดแล้ว และกล่าวถึงข้าพเจ้าผู้หยุดแล้วว่าไม่หยุด เมื่อเป็นเช่นนี้ การที่ท่านว่าท่านหยุดแล้ว และว่าข้าพเจ้าไม่หยุดนั้น จะหมายความว่าอย่างไร ดูก่อนองคุลิมาน เราเลิกเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายแล้ว และวางศัตราวุธแล้วตลอดไป ส่วนท่านสิไม่สำรวมในสัตว์ เที่ยวเบียดเบียนล้างผลาญชีวิตผู้อื่นไม่วางมือ เราชื่อว่าหยุดแล้ว และท่านชื่อว่ายังไม่หยุด เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสเช่นนี้ องคุลิมานก็ได้สติ ตามธรรมดาองคุลิมานเป็นคนเฉลียวฉลาด และรู้สึกผิดชอบดียิ่งคนหนึ่ง แต่ที่กลายเป็นคนโหดร้ายและฟั่นเฟือนไปในทางชั่ว ก็เพราะกังวลอยู่กับการประหัตประหารผู้อื่น ต้องตรากตรำลำบากในการบุกป่าฝ่าดง การกินการนอนที่กันดาร หาความสุขกายใจไม่ได้ องคุลิมานเหินห่างจากศีลธรรมตลอดกาลช้านาน เมื่อมาได้ฟังพระวาจาอันหลักแหลม นำให้นิยมในสันติสุขของพระผู้มีพระภาค จึงรู้สึกชุ่มชื่น เหมือนคนเดินทางที่เหนื่อยอ่อน ได้พักผ่อนที่ร่มเงา และลงสนานกายในสระน้ำใสสะอาด หรือเหมือนต้นไม้ที่เหี่ยวเฉา ได้ละอองฝนโปรยปรายให้สดชื่น ขณะที่องคุลิมานยืนตัวเบาอยู่ด้วยความเลื่อมใสซาบซ่านในพระพุทธภาษิตอันสั้น แต่ดื่มซึ้งถึงใจอยู่นั้น เหตุผลทั้งหลายที่นำให้เกิดความรู้สึกผิดชอบและความตระหนักในศีลธรรมก็มาปรากฏอยู่อย่างมากมาย หวนระลึกไปถึงเมื่ออยู่ในวัยรุ่น สมัยที่บิดาส่งไปศึกษาณสำนักท่านทิสาปาโมกข์ นึกถึงโอวาทของบิดาที่ให้หมั่นปฏิบัติอาจารย์ หมั่นเล่าเรียนศึกษา และให้มีความประพฤติเรียบร้อย สมชื่ออหิงสกะ ซึ่งแปลว่าผู้ไม่เบียดเบียน แต่แล้วเรียนไปเรียนไป อาจารย์กลับใช้ให้เที่ยวฆ่าคนจนกว่าจะครบจำนวนพัน เพื่อใช้เป็นเครื่องประกอบวิชาความรู้ องคุลิมานยังจำได้ถึงถ้อยคำที่ตนคัดค้านอาจารย์ว่า ท่านอาจารย์ ตระกูลของผมถือไม่เบียดเบียนผู้อื่น ผมจะทำได้อย่างไร แต่ในที่สุดก็ต้องปฏิบัติตาม เมื่อถูกอาจารย์เซ้าซี้บ่อยๆ ศิลปศาสตร์อะไรกันที่ต้องใช้ชีวิตมนุษย์ตั้งพันมาเป็นเครื่องประกอบเช่นนี้ เมื่อฝนตกหรือแดดกล้าเรารู้จักหลบเข้าสู่ที่กำบังหรือกางร่ม เมื่อโรคภัยเกิดขึ้นแก่ตนเรารีบป้องกันรักษา เมื่อถูกด่าว่าเราไม่ชอบใจ เมื่อมีใครประทุษร้ายเราต้องหลบหนี หรือมิฉะนั้นก็ต่อสู้ ทั้งนี้ด้วยความมุ่งหมายอย่างเดียวคือให้ตัวเราปลอดภัย ให้ตัวเราเป็นสุข ไม่ว่าใครก็ล้วนแต่รักตน และขวนขวายเพื่อให้ตนได้รับความสุขปลอดภัยทั้งสิ้น ความรู้สึกอย่างอื่นอาจแตกต่างกันตามอัธยาศัย แต่ความรู้สึกรักตนนี้ย่อมมีแก่สัตว์ทุกจำพวก และเพราะปรารภตนนั้น ความเอาใจใส่ห่วงใย ก็ขยายออกไปถึงญาติมิตรและสิ่งต่างๆที่เป็นของตน หรือเนื่องด้วยตน เมื่อทุกคนรักตนเช่นนี้ การรักแต่ตนของเรา แล้วเที่ยวเบียดเบียนผู้อื่น โดยไม่คำนึงถึงความรักตนของเขาบ้างนั้น ไม่เป็นธรรมเลย การที่มนุษย์ทั้งหลายเห็นเราแล้วพากันหลบหนีอย่างไม่คิดชีวิต การที่เราเที่ยวฆ่าฟันล้างผลาญผู้อื่น ด้วยประสงค์เพียงให้ตัวเราเองสำเร็จศิลปศาสตร์ ดังที่เป็นมาแล้วนี้ มิได้แสดงให้เห็นความรักตนในทางที่ผิด โดยไม่ใส่ใจต่อความทุกข์ยากของเพื่อนมนุษย์ดอกหรือ เราเกิดมาเพื่อก่อความย่อยยับให้แก่คนทั้งหลาย เกิดมาเพื่อทำโลกให้เดือดร้อน ไม่ได้เกิดมาเพื่อทำประโยชน์อะไรเลย เช่นนั้นหรือ พระรูปนี้เทียวที่เตือนสติให้เราสำนึกในความชั่วช้า ด้วยวาจาอันอ่อนหวานและมีคติลึกซึ้ง ถ้าเราไม่พบท่าน บางทีเราจะไม่ได้รู้เรื่องศีลธรรมและความสงบเลยจนตลอดชีวิต การบรรลือสีหนาทของพระรูปนี้สำคัญยิ่ง หรือท่านผู้นี้จะเป็นพระสมณโคดม เจ้าชายสิทธัตถะ ผู้โอรสของพระนางมหามายา พอคิดว่าท่านผู้นี้คงเป็นพระสมณโคดม องคุลีมานก็รู้สึกปลาบปลื้มและเกิดความเลื่อมใส มีลมชาติชูชันอย่างประหลาด ครั้นได้พินิจพระพุทธลักษณะอันงดงามมีสง่า ได้เห็นแววพระเนตรอันสำแดงพระมหากรุณาของพระองค์ จึงแน่ใจว่าบัดนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดเราแล้ว องคุลีมานก็โยนอาวุธทิ้ง ยอบกายลงถวายบังคมพระตถาคตเจ้าแล้ว แล้วกราบทูลว่า เป็นเวลานานเหลือเกินพระเจ้าข้า กว่าจะได้เสด็จมาโปรด ข้าพระองค์ได้สดับธรรมภาษิตของพระองค์แล้ว จักเลิกบาปกรรมตั้งแต่บัดนี้ไป แล้วองคุลิมานก็เข้าไปจนใกล้ ถวายบังคมอีกแทบพระบาท ทูลขอบรรพชาในพระพุทธศาสนา เมื่อพระผู้มีพระภาคประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาแก่พระองคุลิมานแล้ว เสด็จจาริกต่อไปโดยลำดับ ได้พบพระสาวกอื่นๆในระหว่างทางบ้าง ก็ร่วมทางกันเที่ยวแสดงธรรมโปรดเวไนยสัตว์ในที่สุด ย้อนมาสู่หนทางเลียบลำน้ำ ซึ่งไหลเอื่อยมาแต่ภูเขาด้านอุดร ตามที่ราบลุ่มแห่งแคว้นโกศล จนกระทั่งจาริกมาใกล้เมืองสาวัตถีราชธานี กลับมาติดตามรับฟังใต้ร่มกาสาวพัสตร์ ผลงานเขียนของสุชีโวภิกขุ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ